ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระพุทธบาทสระบุรี คตินิยมการทำรอยพระพุทธบาทจำลองเพื่อบูชาด้วยความเชื่อว่าได้บูชารอยพระบาทที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ได้แพร่เข้ามาในประเทศไทยแต่ครั้งโบราณ การทำรอยพระพุทธบาทคู่มีลักษณะเหมือนจริงบ้าง มีรอยสลักมีภาพความหมายแทนพระพุทธองค์บ้าง โดยทำตามอย่างโบราณของอินเดียและศรีลังกา ดังได้พบรอยพระพุทธบาทในสมัยสุโขทัยที่เมืองศรีสัชนาลัย รอยพระพุทธบาทสระบุรีมีตำนานการค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรมว่า มีพระสงฆ์ไปไหว้พระพุทธบาทเมืองลังกา ได้ทราบว่ามีพระพุทธบาทอยู่ในเขาสัจพันธ์บรรพตกรุงศรีอยุธยา จึงได้กลับมาและถวายพระพรให้ทรงทราบ จึงทรงโปรดให้ไปค้นหาและพบว่าตรงกับรอยพระพุทธบาทที่พระสงฆ์ได้ไปถวายพระพร จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาท และได้เสด็จไปนมัสการด้วยความเลื่อมใส พระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อมาได้ปฏิสังขรณ์มณฑปอย่างประณีตสวยงามและได้มีพระราชนิยมเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีในงานเทศกาลพระพุทธบาทเดือน 3และเดือน 4 เมื่อครั้งพม่าล้อมเมืองเมื่อปีพุทธศักราช 2310 พระพุทธบาทสระบุรีได้ถูกทำลายมีผู้ไปลอกทองที่หุ้มพระมณฑป ลอกแผ่นเงินปูลาดพื้นเสียหายทรุดโทรมมาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้โปรดให้บูรณะไว้บ้างแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเป็นแม่กองขึ้นไปปฏิสังขรณ์มณฑปพระพุทธบาทให้สวยงามดุจเดิม มีความบันทึกในพระราชพงศาวดารเป็นพระเกียรติยศว่า สมเด็จพระอนุชาธิราชพระวรราชเจ้าทรงมีพระราชศรัทธายิ่งทรงพระอุตสาหะด้วยกำลังพระราชศรัทธา เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท ทรงยกตัวลำยองเครื่องบนพระมณฑปตัวหนึ่งด้วยพระหัตถ์ขึ้นประดิษฐานเหนือพระอังสา ทรงแบกด้วยพระองค์เอง เสด็จพระราชดำเนินไปตามทาง ให้ตั้งขาหยั่งและพลับพลายกที่ประทับไปตามระยะมันคา จนเท่าถึงเขาพระพุทธบาท ด้วยอำนาจกำลังพระราชศรัทธา ทรงมีพระมหาอุตสาหะมิได้คิดแก่ลำบากพระวรกาย หมายจะให้เป็นบุญโกฏฐาสะพระราชกุศลอย่างยิ่ง และจะให้เป็นเกียรติยศปรากฏในแผ่นดินสืบไป การปฏิสังขรณ์พระพุทธบาทในครั้งนั้นเป็นการใหญ่ ที่ต้องทรงพระราชอุตสาหะ ให้ช่างทุกฝ่ายดำเนินการด้วยความประณีตทุกส่วน ทั้งงานเครื่องไม้ งานหุ้มทองคำ งานประดับมุก งานลงรักปิดทอง งานประดับกระจกพระมณฑปใหญ่ และทำพระมณฑปน้อย กั้นรอยพระพุทธบาท เสาทั้งสี่ภายในพระมณฑปใหญ่ กับทั้งเครื่องบนและยอดพระมณฑปล้วนเป็นแผ่นทองคำหุ้มทั้งสิ้น การสถาปนาพระมณฑปพระพุทธบาทใหม่แล้วสำเร็จบริบูรณ์ดังนี้ ได้สะท้อนถึงความผูกพันของพระมหากษัตริยาธิราชเจ้ากับพระพุทธศาสนาและปวงประชาอาณาราษฎร โดยหมายให้เกิดสัพพสิริมงคลและความร่มเย็นผาสุขตลอดไป